ตอนจัดให้ แม่มีเกมมาให้เล่นด้วยนะ ใครชนะขออะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
จะเล่นเกมอะไรครับ
เกมเหยียบลูกโป่งครับ
แอมตัวเล็กนิดเดียว แอมก็แพ้สิ
ไม่แพ้หรอกค่ะ เชื่อพี่สิ
โอเคค่ะ
แหมมั่นใจกันจริง ๆ เลยนะลูก เอาลูกโป่งใส่ขาแบบนี้นะ พร้อมกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่ง สอง สาม เริ่มเลย
ชนะแล้วค่ะพี่คอน
พี่บอกแล้วว่าเราต้องชนะค่ะ
อยากได้อะไรก็ว่ามาเลยลูก
อยากกินไอศครีมค่ะ
อยากกินไอศครีม
โอเค จัดให้ตามคำขอ
อร่อยมาก
ตอนนับเองนะ
แม่ครับเบคอนอยากได้ซองแดงเหมือนเพื่อนๆครับ
ขอจังดังเลยค่ะ
อยากได้ซองแดง รอแป๊บนะ เดี๋ยวแม่จัดให้
เราจะได้ลองดังแล้วค่ะ
แม่ใจดีสุดๆเลยเนาะ
นี่ซองแดงแม่เอามาให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อ้าวทำไมไม่มีเงินล่ะครับ
อ้าวก็ไอคอนกับไอแอมบอกว่าอยากได้ซองแม่ก็หามาให้แล้ว ยังจะต้องให้แม่ใส่ตังค์อีกเหรอลูก
ใส่สิคะ เพื่อนยังไม่ตังเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่ใส่ตังค์ให้ก็ได้ค่ะ
โห เหรียญล้วน
แม่ใจร้ายมาก
อ้าว เมื่อกี้บอกให้แม่ใส่ตังค์ให้แม่ก็ใส่ให้แล้วนะ มันเป็นแค่ตังค์เหรียญแค่นั้นเอง นับเองนะคะ ตอนใครดื้อกันแน่ ไอคอนไอแอม แม่มีอะไรจะถาม
ๆ ถามอะไรครับ
ระหว่างไอคอนกับไอแอมใครดื้อลุกขึ้น ไอแอมดื้อเหรอคะ
เปล่าค่ะ
แล้วลุกทำไมล่ะคะ
จะลุกมาบอกว่า
ว่า
ว่า
พี่คันดื้อค่ะพี่คันดื้อค่ะ
เอ้า แล้วน้องไม่ดื้อเหรอคะ
ดื้อค่ะ แต่น้อยกว่าพี่นิดนึง
จริงเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงจริงๆค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าพี่ไอคอนดื้อกว่าล่ะคะ
ก็พี่คนชอบแกล้งแอม
แล้วแอมไม่ชอบแกล้งเหรอคะ
ชอบเหมือนกันค่ะชอบเหมือนกันค่ะ